สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมสิมาเล่าถึงประสบการณ์ ในการเลี้ยงงัวนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวคือกันกับผมนะครับ ซึ่ง เป็นเลี้ยงงัวแบบบ้านๆเฮานะครับ แบบ คอกบ้านๆบ่ได้แม่นฟาร์มมาตรฐานคือ คือเพิ่นผู้เพิ่นมีทุนทรัพย์ในทุนในการสร้างฟาร์มแบบมาตรฐานอาจสิ มีการป้องกัน อย่าง ดีครับ แต่สำหรับคอกงัวบ้านๆอย่างผมนี่ หรือพี่น้องบางคน ที่มีทุนหน่อย เลี้ยงงัวแบบบ้านๆฟาร์มบ้านๆอย่างเฮาเนี่ยงัวกับงัวบ้านๆเลือดผสม บราห์มัน เนี่ย ไทยงัวไทยกลางไทย บราห์มัน หลายอย่างนะครับ คลิปนี้ผมก็สิฝากถึงพี่น้องผู้ ที่เขามารับชมพี่น้องผู้เลี้ยงงัวโดยเฉพาะพี่น้องผู้เลี้ยงงัวนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็สิมาเว้าถึง อันตราย ที่มากับ น้ำ หรือหญ้า ที่เฮา คอกงัวบ้านๆจังเฮาจังจังผมนะครับ ที่มีบ่มีแปลงหญ้าเป็นของตัวเองมีก็มีหน่อยครับพอเพียงพอ ไอ้ กับรับงัวครับงัวผมก็มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดตัวครับ ผมก็ต้องใส่หญ้าให้งัวกินมื้อนึงก็ปริมาณหลายอยู่ครับ มื้อละรถก็ครับรถปิกอัพครับมื้อละรถปิกอัพครับ แต่ที่นี่ มันมีเรื่อง ที่ ที่บ่น่าสิเกิดขึ้นกับกับผมเพราะว่าผมก็ คิดว่าผมนี่ ไอ้ ก็เป็นคนผู้หนึ่งที่ว่า เวลาไปตัดหญ้าผมก็สิเลือกอย่างคักอยู่เลือกหญ้าเลือกหยังนี่ก็ได้ระมัดระวังที่สุด ถ้าบ่รู้แหล่งที่มาอีหลีผมก็สิบ่ไปตัดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมาเกิดเรื่องกับงัวผมจนได้ครับเกิดปัญหาขึ้น คือ ที่ผมลงไปในคลิป ก่อนนี่ครับก่อนหน้านี้ งัวผมมีอาการ จังที่ผมบ่เคยเห็นมาก่อนคือผมก็เลี้ยงงัวมาก็เป็นเวลาหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วก็ว่า ขายงัวมาก็หลายหุ่นได้เงินหลาย บาทแล้ว แต่ว่า ก็บ่เคยพ้อ ลักษณะอาการแบบนี้ที่เกิดขึ้นกับงัวเฮา เห็นก็สิมีแต่อาการไข้ธรรมดา มื้อสองมื้อก็หาย แต่เหตุการณ์ เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ มีเหตุการณ์ประหลาดประหลาดเกิดขึ้นกับงัวผมหลังจากที่ผมไปตัดหญ้าใน สวน สวนพริกครับสวนพริกนี่ก็เป็นสวนที่ผมปลูกเองนี่แหละครับ ผมปลูกเองตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ปีหกสามผ่านมา แล้วพริกก็เก็บผลผลิตหมดแล้ว ประมาณเดือนเมษาปีหกสี่ห้อยนะครับ เพราะว่ามันออกผลผลิตช่วงนี้เก็บเบิดแล้วในช่วงเดือนเมษา ที่นี่ต้นพริกอะโดนน้ำ โดนฝนมา มันหมดฤดูกาลมันว่าได้มันก็เลยต้นตายยืนต้นตายเบิดแล้ว หลังจากที่ต้นพริกได้ยืนต้นตายเบิดแล้วผมก็ได้ไปถอนต้นออก แล้วก็ตัด ตัดหญ้า ออก ตัดหญ้าที่มันแห้งที่มันแก่แล้วนี่ออกไป ตัดออกไปแล้วพอฝนตกมา ผมก็ได้นำปุ๋ยไปหว่านเพื่อให้หญ้าที่ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของมันนี่ โดยที่เราไม่ได้ปลูกของมันขึ้นมาเองครับมีหญ้าหลากหลายชนิดเนาะครับเกิดอยู่ในในสวนในอย่างตามธรรมชาติ แล้วที่นี่พอมันงาม ผมก็เลยไปตัด เพื่อสินำมาให้งัวกินครับมื้อนั้น ที่มื้อที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับงัวครับที่ที่มีงัวเป็นอาการ โซซีคล้ายๆคนเมาเนี่ยครับ ได้ไปตัด ตัดหญ้ามา ประมาณ รถ รถหนึ่งครับ คือสอง ไอ เอิ้นว่าจั่งใดสอง สองรอบผมไปตัดมาสองรอบ ที่นี่ผมตอนตอนเช้าผมก็ให้กินรอบหนึ่ง ตอนเย็นผมก็ให้กินรอบหนึ่ง ก่อนที่ผมจะปล่อยงัวออกไปจากคอกตอนเช้าอีกของของมื้อถัดไป ผมก็ปล่อยงัวออกไปแทะเล็มตามแปลงหญ้า แล้วหลังจากนั้นผมแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ปล่อยงัวเข้ามาคอกตอนเย็น หลังจากที่งัวแทะเล็มหญ้าในบริเวณดังกล่าวแล้ว ผมก็เลยปล่อยเข้ามาในคอกตอนเย็น มากัน ผมก็ได้สังเกตเห็นงัวตัวหนึ่งครับ นี่ถึงเป็นงัวตัวนี้ถึงมีลูก มีลูกอ่อนกับว่าถือว่าอ่อนประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับ เขามีอาการเดินโซเซไปมา คล้ายๆคนเมาครับแต่ก็กินยาอยู่ครับแต่ก็เดินเซไปเซมา ที่นี่ผมก็เลยผิดสังเกตผมก็เลย ไปปรึกษากับ เมียว่า เอ้งัวเฮามื้อนี้ผิดสังเกตได้เป็นหยังมื้อเดินเซไปเซมาคือจั่งสิล้มเหมือนขาสิอ่อน ก็เลย แจ้งไปยังปศุสัตว์ให้เพิ่นมา เบิ่งอาการให้ปศุสัตว์เพิ่นก็ได้เดินทางมา ตอนนั้นก็เป็นเวลาค่ำแล้วประมาณทุ่มหนึ่งเพิ่นเลยมาเบิ่งครับเพิ่นก็ เพิ่นมาเห็นอาการแล้วเพิ่นก็เลยถามมา ว่า มันมันมันเป็นอาการตัวแรก ตัว ตัวเดียวก่อนครับที่แรก ที่นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เลยบอกว่ามันอาจสิเป็นไข้เนื่องจากฝนตกลิ้นตอนกลางวันเนาะครับเนาะ ตกลิ้นนิดหน่อยอาจสิมีไข้มันไปจับหูจับ แต่ว่าค้ำๆคิงเบิ่งนะครับ ที่นี่เพิ่นก็เลยว่ามันอาจจะเป็นไข้หรือกินหยังผิดผิดซ้ำแดงผิด ผิดแม่ลูกอ่อนวางสิล่ะ ที่นี่เพิ่นก็เลยฉีดยาแก้ไข้กับยา ที่ ยาแก้ไขกับยา ยาฆ่าเชื้อนี่นะครับฉีดยาผ่านไปได้ประมาณ สามถึงสี่ชั่วโมงผมก็เลยสังเกตเบิ่งงัวที่นี่ เขาเริ่มมีอาการเซเพิ่มขึ้นครับเซแล้วก็ล้มครับล้มลงแล้ว แล้วก็พยายามสิลุกขึ้นมาแต่ก็ลุกลุกขึ้นลำในด้วย ด้วยความลำบากครับลุกขึ้นได้แต่ก็ลำบากในการพอลุกขึ้นมาได้ก็โซ่เซไปมาคล้ายๆคนเมาเนี่ยครับนี่ผมก็เลย แทบไม่ได้นอนเลยคือนั่นครับมานั่งสังเกตงัวอยู่นี่ นอนไปแน่สังเกตไปแน่ก็ ดูอาการงัวไปนำไปพอตา ตอนเช้า ตอนเช้ามืด ก็มาเห็นอีกครับสองตัวครับมีอาการคือกันครับ นี่สองตัว ตัวผู้น้อยอายุประมาณปี ปีกว่าๆเนี่ย ก็มีอาการคือกัน ที่นี่ผมเลยโทรตามปศุสัตว์อีกครั้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์เพิ่นก็เลยเดินทางมาในตอนเช้าประมาณหกโมง เดินทางมาถึงคอกเพิ่นเลยมามีมีไอ้ วินิจฉัยเบื้องต้นว่า เอ๊ะลักษณะนี้ก็คืออาการแพ้ ซึ่งอาการแพ้นี่ก็ อาจจะแพ้อาหารก็คือหญ้าที่ผมนำมาให้งัวกินกับหนึ่งกับสองก็คือน้ำ ที่งัวได้ดื่มกิน ซึ่งมันก็มีทั้งน้ำบาดาลน้ำประปาและก็น้ำในบริเวณหนอง นะครับเหตุการณ์อาการของงัวก็จะเป็นประมาณนั้นแล้วผมก็เลยมาอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องฟังพี่น้องเบิ่งว่าการที่เราไปหาหญ้าในแหล่งธรรมชาติ โดยที่เราบ่รู้ที่ไปที่มาของ ของหญ้าในบริเวณนั้นว่าเขาอาจจะใส่สารพิษหรือบ่ใส่โดยเฉพาะที่นาของคนอื่นหรือแปลงหญ้าของคนอื่นที่ว่าเป็นที่ว่างเปล่าที่ว่ามีหญ้าเกิดเองโดยธรรมชาติที่เพิ่นมาบอกให้เราไปเอาไปเกี่ยวเอามาให้งัวกิน เราก็ ระมัดระวังกันจักหน่อยนะครับเพราะว่านี่เป็นประสบการณ์ที่เกิดกับผมโดยตรง ซึ่ง จากนี้ไปวันนี้เป็นบทเรียนอันใหญ่สำหรับผมคนเลี้ยงงัวทางผมเนี่ยครับเพราะว่า ผมตกใจ อย่างมากเลยครับสำหรับการ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผมก็เลี้ยงงัวมาหลายปีแล้วผมไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็ฝากถึงพี่น้องผู้เลี้ยงงัวนะครับเนาะแต่สำหรับผู้ที่เพิ่น ไอ้มีฟาร์มใหญ่ๆแบบฟาร์มปิดเพิ่นก็สิบ่มีปัญหาหยังดอกครับแบบปัญหาแบบนี้ก็สิบ่เกิดกับเพิ่นเพิ่นซึ่งเพิ่นมีแปลงหญ้าเป็นของเจ้าของเองดูแล ความปลอดภัย ของ แปลงหญ้าของเพิ่นอย่างดีอาจสิบ่มี เรื่องราวแบบนี้ ที่ที่เกิดขึ้นก็ ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ให้สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวจังผม พี่น้องผู้ผู้ที่เลี้ยงงัวคือกันกับผมนี่ก็ คอยระมัดระวังหน่อยนะครับคลิปนี้มัน เป็น ประโยชน์แก่พี่แก่น้องก็ ลองปฏิบัติเบิ่งครับระมัดระวังเอาครับเวลาไปเกี่ยวเอาหญ้าหรือตัดหญ้าในบริเวณที่บ่แม่นของเฮาถึงเฮาบ่ได้มันบ่มั่นใจว่ามันมีสารพิษบ่ ซึ่งผมก็ตัดเฉพาะของตัวเองนะครับนี่ก็ได้แต่ว่ามันก็อาจสิมีสารพิษตกค้างบ่ก็บ่รู้เพราะว่า ผมก็เคยใส่ใส่ยาฆ่าแมลงในในสวนพริกก็เป็นเวลาหลาย ก็เป็นปีก็ว่าได้แต่ว่ามันก็บ่แน่นอนนะครับอันนี้ก็ได้หาเทียมันตกค้างพระปวดมา หรือบางที่ก็อาจสิมีหญ้าบางชนิดที่ทำให้งัวแพ้งัวเมาก็ได้ครับหมอเพิ่นบอก ไอ้ปศุสัตว์เพิ่นบอกว่านี่ก็สิขอฝากพี่น้องไว้ เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็ ผู้ใดที่เขามารับชมแล้วก็ถ้ามันเป็นประโยชน์ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้เป็น ข้อระมัดระวังสำหรับผู้พี่น้องผู้เลี้ยงงัวเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว เพื่อเพื่อประสบการณ์นี้ไปให้ ให้ได้ระมัดระวังซอยกันว่าเวลาเฮาไปหาหญ้าในแหล่ง หญ้า ที่เฮาบ่ได้ บ่ได้บ่รู้ที่ไปที่มาว่าสิมีสารพิษตกค้างหรือ ถ้าเวลาเฮาไปตัดหญ้าถ้ามีหญ้าบางชนิดที่เฮาบ่เคย งัวเฮาบ่เคยกิน เฮาก็พยายามบ่ต้องเอาครับตัดทิ้งไปเลยครับอย่าอย่าให้มันปนมาครับ ผมก็นี่แต่ขนาดผมผมคิดว่าบ่อยากให้ปนมาดอกแต่มันก็มีบางชนิดอยู่ที่ปนมาที่ว่า มันก็เลือกบ่ได้ปานใดบางครั้งก็ มันเวลาตัดหญ้าไปมันก็ผสมผสานกันไปเนาะครับเฮาก็สิเลือกออกเบิด มันก็บ่เบิดปานใดแต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่ามันเป็นไปได้ ก็หลีกเลี่ยงเลยก็ดีคือกันครับต่อไปผมก็สิ สิบ่ตัด สิบ่ คล้ายๆว่าตัดก็สิตัดทิ้งไปสิบ่เก็บเอาครับส่วนนั้น ที่มันผสม หญ้าที่เฮาบ่มั่นใจว่าสิเป็นพิษต่องัวเฮาบ่คลิปนี้ก็สิขอ ฝากพี่น้องไว้ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สิ มี ประสบการณ์จังใดก็ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาให้ ให้ผม ฟังหน่อยเลยครับว่าให้ มันผู้ผู้เลี้ยงงัวคือผมนี่มี มีบ่ครับลักษณะงัวที่เป็นลักษณะแพ้ สารพิษสารเคมีหรือ แพ้หญ้าบางชนิดบางอย่างก็ได้ผู้ใดประสบการณ์จังใดก็ ช่วย ให้ความรู้ ช่วยแชร์ช่วยกันแน่นได้ครับพี่น้องฝาก สำหรับบุญปกฟาร์มมื้อนี้ก็สิขอ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ